อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร เชื่อไหม สภาเลือกนายกวันศุกร์นี้ เสียงเลือกอนุทินจะทะลุเกิน สามร้อย เสียง การรวมเสียงสนับสนุนคุณอนุทิน หากเอาแค่พรรคและกลุ่มที่แสดงเจตนาร่วมตั้งรัฐบาล ร่วมกับเสียงของพรรคประชาชนที่โหวตให้ น่าจะมีอยู่ราว สองร้อยแปดสิบ เสียง แต่วันลงคะแนนจริง เสียงอาจทะลุไปถึงเกิน สามร้อย เสียง เสียงเหล่านี้จะมาจากไหน หนึ่ง พรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันที่อ่านเกมช้าไม่ยอมผละเพื่อไทยแต่แรก เช่น ประชาธิปัตย์ ชาติไทยพัฒนา รวมไทยสร้างชาติ ชาติพัฒนาที่อาจขอมติพรรคโหวตสนับสนุนอนุทินแบบหล่อๆว่าเพื่อให้ประเทศเดินหน้า โดยไม่ขอตำแหน่งใดๆ แต่ข้างหลังแอบเจรจา ขอร่วมรัฐบาล ขอตำแหน่งรัฐมนตรี หลังจากได้ตัวนายกรัฐมนตรีแล้ว สอง จิ้งจกในพรรคเพื่อไทย ที่อาจยกมุ้งของตัวมาโหวตสนับสนุนอนุทิน แม้ว่าจะไม่สามารถรับตำแหน่งรัฐมนตรีได้ เพราะยังสังกัดพรรคเพื่อไทย แต่อาจขอโควต้ารัฐมนตรีให้ญาติหรือนายทุนที่สนับสนุน สาม เสียงที่ได้เพิ่มของอนุทินที่มาจากพรรคร่วม และภายในพรรคเพื่อไทย จะเป็นการพิสูจน์สัจธรรมที่ว่าไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรทางการเมือง เพิ่มความเจ็บช้ำแก่พรรคเพื่อไทย พร้อมกับเสียงบนอีกครั้งจากคุณทักษิณว่าพี่ผิดไปแล้ว รู้จักนักการเมืองน้อยไป สี่ หากได้เสียงสนับสนุนท่วมท้น คุณอนุทินคงยิ้มและโค้งตัวต่ำยังนอบน้อมงามๆขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่สนับสนุน และเดินหน้าตั้งครม.จากพรรคร่วม หนึ่งร้อยสี่สิบหก เสียง ในสัดส่วน สี่ สส ต่อ หนึ่ง รัฐมนตรี ไม่ต้องรับใครมาเป็นตัวหารอีก เพราะรับปากพรรคประชาชนแล้วว่าจะไม่เพิ่มใคร มีความสุขครับ